ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับกรีนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกรีนจะมาบอกต่อเคล็ดลับนะคะ ในการบำรุงร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะโควิด -19 หรือว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ตามอากาศนะคะ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย วันนี้นะคะกรีนก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะเคล็ดลับในการบำรุง หรือว่าการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของกรีนให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะน้องเขานะคะยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราอีกด้วย เป็นเคล็ดลับในการบำรุงผิวพรรณของกรีนด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่าว่าเคล็ดลับของกรีนคืออะไร ไปดูกันเลย
บูมวิตซีใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆ ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ร่างกายของเรานั้นป่วยง่าย ยิ่งช่วงนี้ด้วยมีโควิด -19 หรือใดๆก็ตามต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ ต้องเจ้าตัวนี้เลยนะคะบูมวิตซีเพียงวันละ 1-4 เม็ดเท่านั้น ทานได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถเคี้ยวได้เลย รสชาติอร่อยมากอีกด้วยแหละค่ะบูมวิตซีนะคะมีสารสกัดจากผลไม้อะเซโรราเชอรี่ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม 30-80 เท่าเลย รวมไปถึงวิตามินซี B1 B6 B12 และ D3 ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะบูมวิตซีตัวนี้นะคะ มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเรา ระบบประสาท นอกจากจะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใส ลดการอักเสบของสิว แถมยังป้องกันแสงแดดได้อีกด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่กัดกระเพาะแน่นอนค่ะแนะนำเลยบูมวิตซีใครนะคะที่อยากมีผิวพรรณสวย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง อยากมีตัวช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆ เม็ดเดียว